ช่วงเวลาที่มีปัญหามันผ่านมาได้เพราะมีเธอ ชีวิตกระตุกกระตักแต่ผมไม่เคยเลิกรักเธอ แม่ผมสอนในตอนเด็กๆก็ถ้าเธอรักต้องรักเธอ ผู้หญิงเขาไม่ได้ง่ายแต่เขาให้ได้เพราะรักเกิน แต่ผมแค่อยากจะเดิน และผมก็อยากจะไป ให้คุณเป็นไฮไลท์จนกว่าชีวิตของผมจะตาย ปิดห้องแล้วเปิดใหม่หากฟัง beat แล้วจับไป ผมวนและเวียนกับเพลงให้คุณได้ฟังจนจับใจ และถ้าคุณได้มาอยู่กับผมรับรองว่าคุณจะปลอดภัย เพราะผมก็ไม่ใช่นักเลงและไม่เคยคิดจะถอดใจ ผมมีแต่คำว่ารักแต่ถ้าคุณร้องผมปลอบใจ และผมไม่มีทางทำผิดที่จะไปคิดจะกอดใครในขณะที่คุณนั้นหลับผมอยากนั้นกอดคุณต่อไป ผมมีภาพจำที่เก็บและคุณก็ลบมันออกไป ยังจำได้ดีตลอดดอกไม้สีขาววันวาเลนไทน์อ่ะที่คุณมอบให้กับผมแสดงความรักจริงๆจากใจอ่ะ ที่เธอยังมีรัก ยังภักดีอยู่ต่อไป ขอบคุณที่เธอไม่ไปไหน แต่ยังเข้าใจ ตลอดมา แค่ไม่อยากจะเสียเธอไปไม่ได้อยากร้องไปจนมันตายอะอยากอยู่กับเธอตลอดให้เราทั้งสองเป็นตาเป็นยายสิ่งเดียวที่แยกเราได้ไม่ใช่ความรักมันคือความตายรักของเธอมันดีตลอดเลยไม่จำเป็นต้องอธิบายแต่ฟังลึกๆในใจให้เธอได้ซึ้งในบทกวี มันไม่ต้องมีเธอบอกกับเธอคนเดียวในใจของฉันจะมี บอกกับเธอว่าไม่ต้องซี อยู่กับเธอนะคนดี